คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที Want to be on your mind บทที่เก้า เอาแต่ใจ อาหารมื้อเช้ารวบเที่ยงของผม และเจ้าเด็กขี้งกผ่านพ้นไปอย่างอิ่มแปร่ ท้องแทบแตก เพราะชาเขียวรีฟิลที่น้องพนักงานแสนขยันเดินมาเติมให้ตลอด เมื่อพร่องลงไปเพียงเล็กน้อย เรียกได้ว่ากินกันอย่างคุ้มค่าเกินราคากันเลยทีเดียว หลังจากทำการจ่ายเงินค่าอาหารเสร็จ ผมก็ชวนเจ้าแก๊สไปเดินซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่อ มีของใช้ส่วนตัวหลายอย่างที่หมดแล้ว รวมถึงของกินติดห้อง เวลาขี้เกียจเอาไว้หาข้าวกินด้วย ผมย้ายออกจากบ้านมาอยู่คอนโดที่ซื้อเอาไว้ เพื่อความเป็นส่วนตัว ซึ่งจริงๆแล้วที่บ้านก็โคตรจะส่วนตัวมากเลยบอกตรงๆ เพราะบ้านผมแทบจะไม่มีคนอยู่ หลังใหญ่แต่ไร้ซึ่งเจ้าของบ้าน พ่อแม่ของผมเป็นนักธุรกิจ พวกท่านมักเดินทางไปต่างประเทศเป็นเวลานานหลายเดือน กลับมาอยู่บ้านไม่นานก็ไปอีก ส่วนน้องชายของผม อย่างนายต้นไม้ก็สอบติดมหาลัยต่างจังหวัด จนตัวต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย สุดท้ายเลยกลายเป็นผมที่อยู่เฝ้าบ้านคนเดียว ความกว้างของบ้านทำให้รู้สึกเหงา แม้แต่บ้านจะมีแม่บ้านและคนงานจำนวนหนึ่งอยู่ด้วยก็เถอะ แต่มันก็ใช่ว่าทุกคนจะว่างมานั่งคุยเล่นกันตลอด ผมอดทนอยู่บ้านหลังใหญ่คนเดียวกว่าสองปี เก็บเงินทั้งจากปันผลที่พ่อแม่ให้ และรายได้จากเงินเดือนตัวเองสักพัก ประจวบเหมาะกับโครงการคอนโดที่อยู่ในตอนนี้สร้างขึ้นพอดี ผมจองตั้งแต่เขาเปิดวันแรก ราคาถูกกว่าตอนนี้ที่สร้างเสร็จแล้วเกือบสามเท่า ห้องที่ผมซื้อเป็นแบบสองห้องนอน กว้าง แปดสิบ ตารางเมตร จัดสัดส่วนแยกออกจากกันทั้งหมด ส่วนครัวกับห้องนั่งเล่น ตั้งตู้ปลาขนาดใหญ่เป็นฉากกั้นกลางเอาไว้ เลี้ยงปลามังกรหน้ายุ่งไว้สองตัว ชื่อนายขนุนกับนางน้อยหนา ส่วนครัวไม่ได้กินพื้นที่มากนัก เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้งานอะไร ส่วนมากซื้อข้าวกินสะดวกกว่า คนโสดไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้วุ่นวายถูกไหม พี่หมอ เดี๋ยวเรามานะ โอเคเลย ตอบรับคำของคนที่ยืนกอดรถเข็นมาตั้งแต่เข้าซูเปอร์ เจ้าแก๊สเข็นตามผมที่เดินเข้าช่องนั้นทันที ช่องโน้นทีโดยไม่บ่นอะไรกันสักคำ เจ้าตัวทำแค่มองตามสิ่งที่ผมหยิบ มีถามบ้างว่าใช้แล้วมันดีเหรอ ยืนหน้ามาดมฟุตฟิตว่ากลิ่นหอมไหม พอเจอกลิ่นฉุนก็ทำตาโต แบะปากใส่กัน ย่นจมูกขึ้นลง เห็นแล้วมันเคี้ยวอดใจไม่ไหว ต้องยื่นมือไปบีบจมูกลั้นให้คนโดนบีบให้ได้ร้องโวยวายเล่น ตอนนี้ผมกำลังเลือกกาแฟสำเร็จรูปที่ออกสูตรใหม่บ่อย จนตามไม่ทัน ไอ้สูตรเดิมๆที่กินอยู่ก็ชอบอยู่หรอก แต่พอมีของใหม่ใจก็อยากลองดูบ้าง แต่ปัญหาก็คือออกใหม่กันแบบลืมล่ำทุกยี่ห้อทุกขนาดขนาดเนี้ยมันจะพอจ่ายแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ผมยืนมองของแถมที่บางอันก็ติดอยู่กับผลิตภัณฑ์ บางอันก็ต้องไปแลกเอาที่จุดบริการลูกค้า แต่ก็มีรูปที่ถ่ายสวยกว่าความจริง ยิ่งกว่าแอปแต่งภาพในมือถือของผมอีก ก็นะ มันเป็นจุดขายนี่นา อันนี้ละกันเรา ตัดสินใจหยิบเอายี่ห้อยอดฮิตที่มีแก้วกาแฟสีแดง ติดอยู่กับผลิตภัณฑ์มาหนึ่งชิ้น เลือกชิ้นนี้เพราะคิดว่ากะละมังคงไม่จำเป็นที่ผมจะต้องใช้เท่าแก้วกาแฟหรอก อยู่คอนโดจะให้เอากะละมังมาซักกางเกงในเหรอ ไม่เอาหรอก มีตั้งสองใบแล้วที่ห้องอ่ะ เมื่อหยิบของที่ต้องการจากจุดนี้ได้แล้ว ผมก็เลื่อนรถเข็นที่ตอนนี้คนเคยเข็นให้ยังไม่กลับมา เจ้าตัวเดินแยกไปได้สักพักแล้ว สงสัยของที่เลือกคงอยู่ไกลพอสมควร เอาจริงๆ เดินไปพร้อมกันก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้รีบอะไรสักหน่อย ถึงจะเริ่มง่วงขึ้นมาบ้างแล้วก็เถอะ แต่ยังไม่ได้คิดจะนอนกลางวันหรอกนะ เดี๋ยวกลางคืนก็นอนไม่หลับ เดินตรงผ่านชั้นวางของขนาดใหญ่มาเรื่อยๆ หยิบเอาน้ำตาลทรายแดงกับของอีกนิดหน่อย ที่อยู่ระหว่างทางเดินวางลงในรถเข็นด้วย สมองก็เริ่มคิดคำนวณแล้วว่า มีอะไรที่ยังขาดไปอีกไหม นอกเหนือจากของที่หยิบมาใส่รถเข็นแล้ว สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม ผงซักฟอก ครีมนวดผม กาแฟ น้ำยาล้างจาน โลออน พูดทวนตามสิ่งที่เห็นจากในรถเข็น จำนวนของที่หยิบมาใส่รถเข็นนั้น ตอนนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะ เหมือนกับว่าจะครบตามที่ต้องการแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกคาใจว่าขาดอะไรไปบางอย่างไป คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก พี่หมอเรามาแล้วครับอ๋อหายไปไหนนานเลยอะได้อะไรมาบ้างฮะ นี่ จบคำว่านี่ เจ้าเด็กตรงหน้าก็ยกถุงขนมขึ้นมาให้ดู ยื่นมาเกือบจิ้มตาแตกกันเลยทีเดียว รู้สึกได้ถึงความร้อนที่เหมือนกับเพิ่งสุกใหม่ๆของขนม ถ้ายังกลิ่นหอมชวนหิวเข้าไปอีก อยากกินก็เลยไปซื้อมาเมื่อกี้ ใช้เงินเป็นด้วยเหรอเราอะฮะ เอา นี่พี่ว่าเรางกเหรอ นี่น้องมันไม่รู้ตัวเองเลยหรือยังไงกันนะ อย่ามีหน้ามาทำตาโตใส่กันอีก ทำอย่างกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตอย่างนั้นแหละ เปล่า ใครเขาคิดแบบนั้นกันอะไม่มี แต่ใครจะกล้าตอบความจริงล่ะ ก็ โอ้ยคิดมากนะก็แค่ถามไปอย่างนั้นเองไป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 พี่หมอคิดออกแล้วว่าขาดอะไร ใช้มือคล้องคอคนที่ทำท่าเหมือนจะเถียงอะไรต่อ ออกแรงแขนดันเบาๆให้คนตัวเล็กกว่าเริ่มเดินคนโดนดันก็เลยต้องยื่นมือไปจับรถเข็นเอาไว้ แล้วเข็นเดินตามแรงผลักของผมมาที่ช่องขายขนมปัง เอาอะไรไหมเราฮะ ไม่เอาที่ห้องมีเยอะแยะ อ่าลืมไปเลยว่าเป็นลูกเจ้าของร้าน เราซื้อมาเถอะไม่ได้หยิบฟรีๆ จ้ายังไม่ได้ว่าอะไรเลย ส่งยิ้มกลอารมณ์ไปให้คนทำแก้มพอง หน้าบูดอีกแล้วเจ้าเด็กคนนี้สงสัยยังติดใจที่ผมแซวเรื่องใช้เงินถึงได้เถียงว่าตัวเองซื้อของไม่ได้หยิบมาฟรีๆว่าแต่ร้านสะดวกซื้อหน้ามหาลัยนั่นมันแม่เราเปิดเหรอถามด้วยความอยากรู้เพราะสงสัยเรื่องนี้มาสักพักแล้ว ลุงนนท์กับแม่ลงทุน แต่ยกให้เราดูแล โอ้เจ้าสัวน้อย คนโดนเรียกเจ้าสัวน้อยยื่นมือมาปิดปากผมที่เผลอพูดเสียงดังจนคนอื่นหันมามอง เจ้าตัวทำตาดุใส่กันก็จะปล่อยมือจากปากผมแล้วบ่นเบาๆ จะเสียงดังคำซากอะไรวะเรื่องแค่นี้เอง เออโทษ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 พอดีมันตื่นเต้นได้เจอเจ้าของร้านตัวจริง ปัญญาอ่อนจังเฮ้ยแน่เจ้าเด็กคนเนี้ยเดี๋ยวตีปากเลยว่าลุงปัญญาอ่อนได้ไง มองค้อนเด็กปากร้ายที่ยังไม่เลิกด่ากันด้วยคำนี้ คนโดนฆ่าโทษก็ใช่ว่าจะกลัว เจ้าตัวเลิกคิ้วมองกันกลับมาเหมือนเป็นเชิงว่าอะไรของคุณ แล้วหันมาพูดน้ำเสียงเรียบนิ่งเพื่อตอกย้ำความปัญญาอ่อนของผมก็มันจริงพูดจบก็เดินลากรถเข็นหนีไปทางอื่นเลย เฮ้ยนายกลับมาเลยว่าเราเสร็จเดินหนีได้ไงวะ เลือกของไปเลยอย่าวุ่นวาย เอ้า ฉันเนี่ยเหรอวุ่นวาย อยากจะร้องไห้ให้แม่มาปลอบ แต่ก็ทำได้แค่กอดถุงขนมปัง แล้วเดินไปหยิบโดนัทอีกแพ็คแก้อาการเศร้าที่โดนเด็กด่าแทน ฝากไว้ก่อนนะไอเด็กคนนี้ทนไม่ได้เมื่อไหร่จะตีให้ร้องไห้เลย ข้าโทษอีกคนด้วยสายตา ในจังหวะที่เดินแบกขนมปังเข้าไปหา สายตาจับจ้องอยู่ที่แผ่นหลังบางใต้เสื้อนักศึกษาตัวโคร่ง ไม่รู้จะใส่ทำไมใหญ่ขนาดนั้น ซื้อเผื่อเรียนแปดปีหรือยังไงกัน คนโดนจ้องคงรู้สึกตัวเลยหามายักคิ้วกวนๆใส่ผม เขายังพูดด้วยน้ำเสียงหาเรื่องออกมาอีก มองอะไรฮะมีปัญหาเหรอ โหดจังอะตัวแค่เนี้ย ทำนิ้วชี้กับนิ้วโป้งติดกัน เพื่อยืนยันคำว่าแค่เนี้ยของตัวเอง เจ้าเด็กเลยหมุนตัวกลับมาพร้อมกับง้างหมัดขึ้นขู่ ต่อยหน้าแตกเลยนี่ เย็นไว้ลูกเย็นไว้พี่หมอยังไม่อยากเสียโฉมนะ ใช้ฝ่ามือกุมกำปั้นเล็กแล้วดึงลง กลัวว่าอีกคนจะคิดจริงจังต่อยหน้ากันจนแหก เห็นตัวเล็กแบบนี้ก็ไม่ควรประมาทเลยนะบอกตรงๆ คราวก่อนที่โดนทุบหลังดังอักยังจำได้ไม่เคยลืม สัมผัสหนักๆนั้นยังคงตาตึงเจ็บกว่านี้ก็โดนค้อนทุบแล้วจ้ะ ปะไปจ่ายตังกัน พูดพร้อมกับดันรถเข็นไปข้างหน้า เพื่อตรงไปจ่ายเงินที่ช่องหมายเลขแปด ซึ่งว่างอยู่ แต่ก่อนที่จะถึงช่องเป้าหมาย คนเดินตามก็เรียกกันเสียก่อน พี่หมอ ครับ จ่ายให้เราด้วยนะ หา ตกใจจริงๆ ครั้งนี้ไม่ได้แกล้งเจ้าเด็กนี่มันอะไรกันวะ หลอกเอาตังค์ผมอีกแล้วสิเนี่ย ได้มา ขนมห่อเดียวเองนะ คนพูดหยิบห่อขนมที่บอกขึ้นมาให้ดู มันเป็นมันฝรั่งห่อใหญ่ยี่ห้อหนึ่ง รสชาตินี้ผมก็ชอบนะ แต่ว่ากินบ่อยๆมันไม่ค่อยดี และในจังหวะที่กำลังจะพิจารณาอยู่ว่าจะจ่ายให้น้องมันดีไหมนะ เจ้าเด็กก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆกระพริบตาปิบๆ แล้วพูดเสียงขึ้นจมูก นะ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  พี่หมอคนหล่อมากนะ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  จ้า ได้เลยจ้ะ ถ้าจะชมกันระยะทำลายล้างจนหัวใจพี่หมอเต้นแรงขนาดนี้ พี่หมอก็ไม่ไหวจะใจแข็งหรอกจ้า ไปไปหยิบมาอีกสิบห่อเลยลูก เนี่ย ไอ้ชัดมันคนบ้ายอ เสร็จสิ้นการซื้อของและธุระทุกประการที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ พวกเราสองคนก็พากันเข็นรถที่เต็มไปด้วยข้าวของออกจากซูเปอร์มาร์เก็ต มายังลานจอดรถชั้นที่จอดเอาไว้ จัดการหยิบของใส่รถจนหมด ผมก็เดินเข้ามานั่งในรถติดเครื่องเปิดแอร์รอเจ้าแก๊สที่เข็นรถของซูเปอร์มาร์เก็ตไปเก็บตรงจุดที่ห้างห้างจัดเอาไว้ ป้องกันรถเข็นไหลไปชนรถยนต์คันอื่น และเกะกะช่องจอดด้วย พออีกคนกลับมาคาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย ผมก็ออกรถทันที ตั้งใจว่าจะขับเลยไปส่งน้องที่หอก่อน แล้วค่อยวนกลับมาคอนโดของตัวเอง หอพักของเจ้าแก๊สอยู่ไม่ไกลจากมหาลัยมากนัก แต่คอนโดของผมอยู่ห่างออกมาพอสมควร ต้องขับรถผ่านซอยบ้านมาอีกประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตร เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ผมโดนน้องชายแขวะ ซื้อคอนโดไกลจากที่ทำงานก่อบ้าน ใครที่ไหนเขาเคยกัน ส่วนผมไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงเพียงแต่ตอบกลับไปอย่างจริงจัง ก็พี่มึงไง ไอ้น้องเลิฟ เลยได้คำสรรเสริญมาอีกหนึ่งกระบุง เอาเถอะ เป็นหมอผู้บริสุทธิ์ ย่อมยอมรับการก่นด่าได้อย่างสบายๆเพื่อโลก และเพื่อสันติสุขของครอบครัว พี่หมอ หืมหืมว่าไงเราฮะ หลุดออกจากความคิดเรื่อยเปื่อย ในตอนที่โดนคนข้างๆยื่นมือมาเขย่าไหล่ ในจังหวะที่กำลังรอเลี้ยวรถออกจากห้าง ผมตอบรับแต่ไม่ได้หันไปหาอีกคน เพราะกำลังดูรถอยู่ พอได้จังหวะที่รถทางขวาขาดช่วง ก็เลี้ยวออกมาทันที ก่อนจะชำเลืองมองคนที่ยังไม่ยอมพูดอะไรออกมาหลังจากเรียกกัน มีอะไรหรือเปล่าเราฮะ ขอจับมือได้ไหมครับ เออเออได้สิ ความคิดหยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง ในจังหวะที่หัวใจสะดุด เพราะคำพูดตรงๆของอีกคน การจับมือของเราสองคนในช่วงหลังๆมานี้ ไม่ใช่เรื่องแปลก อีกคนเหมือนอยากสัมผัสเพื่อความเคยชินหรืออะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจมากนัก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติปะวะ ที่ผมจะไม่รู้สึกอะไรเลยเวลาจับมือ มันก็ต้องมีบ้างแหละอารมณ์ใจสั่นหน้าร้อนอ่ะ ยิ่งมือน้องมันนุ่มนิ่ม ไม่ได้แข็งกร้านเหมือนมือต้นไม้น้องชายของผมอีกด้วย แล้วพี่หมอคนโสดใจบางคนนี้ จะไม่รู้สึกได้ยังไงกันล่ะวะ เฮ้ย เกเร อุ๊ยเขิน ยอมรับตรงๆเลยว่า แอบเขินหลายทีแล้วด้วย แต่ต้องทำเป็นขรึม ยิงมุกปึ้งปั้ง กลบเกลื่อนกันไป มือพี่หมออุ่นเราชอบมากเลยล่ะ ชอบก็เก็บไว้ในใจบ้างก็ได้ลูก พูดออกมาหมดพี่หมอเขินจนน่าจะไหม้หมดแล้วเนี่ย ว่าแต่ผมเขินน้องมาทำไมวะ มือเราก็นุ่มดี พี่หมอชอบไหม หมายถึงจับมือสินะ อืม ชอบสิ ชอบเหมือนกันเลย โอ้ย ขอเขินเถอะ อย่าห้ามเลย เจอแบบนี้ไม่ไหวหรอกเฮ้ยบรรยากาศแปลกๆคำพูดก็แปลกอ่ะ ทำไมเหมือนไม่ได้คุยเรื่องจับมือกันเลยอ่ะ ใจสั่นใจเต้นหมดแล้วเนี่ย ทำไมวันนี้รถแอร์ไม่เย็นเลย ต้องเอาไปเติมน้ำยาแอร์แล้วเหรอมั้ง ช่วงนี้มันหน้าร้อนของประเทศไทยหรือไงนะ ความร้อนถึงขึ้นหน้าผมง่ายขนาดนี้ พี่หมอ อีกแล้ว เรียกอีกแล้ว มือก็ให้จับแล้วจะเอาอะไรอีกครับ อยากจะหันไปถาม แต่ก็ขับรถอยู่หันไม่ได้ เลยทำแค่ตอบรับสั้นๆกลับไป ว่าเราขอไปห้องพี่ด้วยได้ไหม เออ เออ เกิดอาการสมองขาดเลือดไปถึงห้าวินาทีพร้อมๆกับหัวใจที่หยุดทำงานไปด้วย เพียงเพราะเด็กที่จับมือกันอยู่ตอนนี้ พูดขอออกมาแบบนั้น ถ้ารบกวนก็ไม่เป็นไรครับ คนรอคำตอบคลายมือที่จับกันอยู่ออก ก่อนพูดออกมาด้วยเสียงหงอยๆทำคนไร้สติแต่มีสตางค์อย่างผม รีบปรับอารมณ์ตัวเองทันที ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ไปนะ แต่แค่ไม่เคยคิดมาก่อนมากกว่าว่า น้องจะขอไปห้องกันง่ายๆแบบนี้ ได้ดิ คิดมากอะ วางมือบนกลุ่มผมนุ่ม แล้วโยกหัวคนเสียงหงอย แต่หน้าเรียบนิ่งไปมา คนได้ฟังคำตอบก็คงจะดีใจมาก แต่ก็ไม่ได้ยิ้มออกมาหรอกนะ ทำแค่ยกมือขึ้นมาจับเอามือผม ที่วางอยู่บนหัวตัวเองไปประสานนิ้วเอาไว้ เล่นอารมณ์หายใจสะดุดกึกกัก ขอบคุณพี่หมอคนใจดี อืมอืมไม่เป็นไรหรอก ผมว่ามันติดผมแล้ววะหรืออาจจะแค่เหงาที่ต้องอยู่คนเดียว เออ แล้วผมล่ะ ติดน้องมันเหมือนกันหรือเปล่านะทำไมถึงไม่รู้สึกว่าอีกคนเข้ามาก้าวก่ายชีวิตกันเลย ถึงห้องพี่แล้วนั่งดู Netflix กันนะ ได้สิ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะผมก็เหงาเหมือนกันนะ คีย์การ์ด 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 นี่นี่นี่แล้วเอาในกระเป๋าหลังไง เฮ้ย หันมาหน่อยเร็ว เอี่ยวตัวให้คนที่ยืนอยู่หน้าประตู หยิบเอากระเป๋าเงินที่กระเป๋าหลังกางเกง เพื่อเอาคีย์การ์ดไปเปิดประตูห้อง ได้แล้ว ประตูห้องถูกเปิดออก เมื่อเสียงปลดล็อกประตูดังขึ้น คนยืนอยู่ด้านหน้าทำหน้าที่ยันประตูค้างไว้ เพื่อให้ผมแบกของเข้าไป เพราะว่ามีกระเป๋าผ้าใส่ของเพียงแค่สองใบเท่านั้น เลยจำเป็นจะต้องยัดทุกอย่างเข้าด้วยกันจนแน่น ใบเล็กผมให้อีกคนถือไว้ ส่วนใบใหญ่ผมแบกมา หนักจนขาแทบทรุด ดีนะที่ออกกำลังกายอยู่บ่อยๆ ไม่งั้นก็ไม่มีทางแบกขึ้นมาได้ในรอบเดียวแน่ๆ เชิญครับ เชิญครับ ขอบคุณ คนได้รับคำเชิญ เดินตามหลังเข้ามาพร้อมปิดประตูห้องให้ เจ้าตัวจัดการถอดรองเท้าผ้าใบสีขาวของตัวเองออกแล้ว วางไว้บนชั้นตรงที่ยังว่างอยู่เรียบร้อย รวมถึงเก็บเอารองเท้าของผมที่เพิ่งถอดตอนเดินเข้าห้องไปวางเอาไว้ให้ด้วย เห็นแล้วก็รู้สึกดีแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ห้องพี่หมอใหญ่จัง มีตู้ปลาด้วย มีห้องใหญ่กว่านี้อีกนะ หรอ เจ้าแก๊สเดินไปหยุดอยู่ที่ตู้ปลาบานใหญ่ จ้องมองนายขนุนกับนางน้อยหน่าว่ายน้ำไปมา ตากลมมองตามการเคลื่อนไหวของตัวปลาทั้งสองไม่กระพริบ แม้แต่ตอนคุยกับผม น้องมันก็ยังไม่หันมามองเลย ชั้นบนอ่ะ ใหญ่เกือบทั้งชั้นเลยละ รู้สึกว่าชั้นนั้นจะมีแค่สองห้องเองนะ งั้นก็เหมือนบ้านเลยดิ คงงั้นแหละ คนดูปลาจนพอใจแล้ว หมุนตัวเดินมาเกาะขอบโต๊ะกินข้าวตัวยาวไว้ มองหน้าผมในตอนที่พูดด้วยน้ำเสียงติดจะสงสัย ทำไมไม่ซื้อบ้านอยู่อะ คนมีเงินพูดยาก พอผมบอกออกไปแบบนั้น น้องมันก็พูดทวนคำกัน คนมีเงินเหรอ ผมได้เทน้ำใส่แก้วทั้งสองใบจนเสร็จ ก็หยิบขึ้นแล้วยื่นส่งไปให้ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หัวทุยสายไปมาเบาๆ แล้วพูดออกมานิ่งๆ ไม่เห็นจะพูดยากเลย แน่ กวนเก่งนะเดี๋ยวเนี้ย เราเปล่านะ คนโดนผมห้ามตาดุใส่ ยกมือโบกไปมาเพื่อปฏิเสธความผิดของตัวเอง ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องมาเป็นไล่ให้ผมไปอาบน้ำแทน พี่หมอไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวเราช่วยเอาของเก็บในครัวให้ ทำเป็นเหรอ น่าจะเก่งกว่าคนบางคน คำพูดไม่เท่าสายตาที่มองตรงไปยังซองบะหมี่สำเร็จรูป วางคู่อยู่กับสเปรย์ปรับอากาศ ผมอ่ะแค่ไม่ว่างเก็บหรอก ไม่ได้วางมั่วซั่วสักหน่อย ฮึ หลายทีแล้วนะ หลายทีแล้ว ชี้หน้าข้าโทษอีกคนอย่างเหลืออด อยากจะเดินเข้าไปขย่ำและกัดให้จมเขี้ยวเลย อะไร ความแค้น ทำไมอะ คงหมายถึงทำอะไรให้สินะ ไม่มี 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 ไปอาบน้ำแล้ว ฝากคนเก่งเก็บของให้ด้วยแล้วกันนะ ยกน้ำเปล่าขึ้นดื่มจนหมดแก้ว หลังจากพูดจบแล้ว ปล่อยคนเก่งของเขาจัดของใช้จากกระเป๋าผ้าใบใหญ่ที่ผมแบกมาให้อย่างให้เจ้าตัวเสนอ ผมก็คงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องชำระล้างความเน่าเปื่อยของตัวเอง หลังจากดองเค็มมาเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้ามาในห้องน้ำพร้อมกับผ้าขนหนูผืนใหญ่ ที่ใช้พันรอบเอวเอาไว้ เมื่อทำการปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกไปจนหมดแล้ว เริ่มต้นจากการอาบน้ำด้วยการแปรงฟันจนสะอาด แล้วจึงเริ่มต้นอาบน้ำอย่างจริงจัง ปล่อยสายน้ำอุ่นให้รดผ่านตั้งแต่หัวถึงปลายเท้า มันช่วยให้ผมรู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยหน่ายมาตลอดทั้งวัน การเรียนหมอไม่ใช่เรื่องง่าย และการเป็นหมอก็ยิ่งไม่ง่ายเป็นหลายเท่าตัว ชีวิตคนไม่ใช่ของเล่น ที่พังแล้วจะซ่อมหรือหาซื้อใหม่ได้ หน้าที่ของหมออย่างผม ยืนอยู่บนความเสี่ยงในทุกๆวัน และยิ่งเสี่ยงมากกว่าเดิม เมื่อเวลานั้นเรากำลังผ่าตัดเพื่อช่วยเหลือชีวิตคน มันเหนื่อย แต่ก็ภาคภูมิใจ เพียงแต่ชีวิตหมออย่างผม คงหาคนเข้าใจได้ไม่ง่ายเลย หลายคนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป หลายคนที่เหมือนจะเข้าใจ แต่ก็ไม่ใช่เลย สุดท้ายการอยู่คนเดียวเลยกลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ก็ต้องยอมรับผลข้างเคียงอย่างความเหงาด้วยเช่นกัน ผมเหงาเพราะครอบครัวอยู่ห่างไกล และเหงาที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆกัน มีหลายครั้งที่อยากคุยกับใครสักคน เล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมาในแต่ละวันให้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครคนนั้น ผมเลยเลือกที่จะพูดคุยกับคนรอบข้าง สร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเขา มันเป็นการเรียกร้องความสนใจอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร เฮ้ย มาอารมณ์นี้ได้ยังไงกันวะเนี่ย มันไม่คือเลยนะต้นโมก ถอนหายใจให้กับความอินดี้ของตัวเอง อยู่ๆจะมาเข้าโหมดเศร้าเล่าความเหงาอะไรในตอนนี้ ทำอย่างกับว่ามีเวลาเหงามากมายนักแหละ แค่จะนอนยังหาเวลาไม่ค่อยได้เลย เมื่อคิดได้อย่างนั้น ก็เลยทำตัวไร้สาระ รีบอาบน้ำให้เสร็จดีกว่า เพื่อที่จะออกไปดูว่าคนเก่งของเขาเก็บของเสร็จแล้วหรือยัง อยากจะตรวจเสียหน่อยว่าผลงานกับราคาคุยเหมาะสมกันหรือเปล่า เดินออกจากห้องมาก็เจอคนนั่งหลังพิงโซฟาตัวยาวสบายใจเฉิบ ผมเลยเอ่ยทักออกไป เป็นไงฮะเรา แล้วเดินผ่านตู้ปลาไปสำรวจความเรียบร้อยในครัว เฮ้ยเรียบร้อยจริงๆด้วยแฮะ ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าแก๊สเนี่ยทำได้สมราคาคุยจริงๆ เขายังช่วยเช็ดคราบเลอะของกาแฟที่ผมทำหกไว้เมื่อวานให้อีกด้วย ค่อยส่งกับเงินค่าขนมที่จ่ายให้หน่อยละกันเนี่ย แก๊ส เราอยากดูเรื่องไหนล่ะฮะ เดินออกจากครัวเมื่อสำรวจทุกอย่างเรียบร้อย เอ่ยถามคนที่บอกว่าอยากดูหนังด้วยกัน แต่แปลกที่พูดอะไรเจ้าตัวก็ไม่ยอมตอบ ผมเลยต้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆ หลับซะแล้วเจ้าเด็กนี่ นั่งลงบนโซฟาฝั่งที่ว่างข้างๆคนนอน โซฟาห้องผมเป็นรูปตัว แอล ฝั่งอีกคนนอนอยู่ ยื่นไปทางหน้าทีวีเรียกได้ว่าเป็นเตียงนอนย่อมๆได้เลย ผมเองก็มันจะเผลอหลับเวลานอนดูทีวีบ่อยๆ เลยซื้อหมอนอิงใบใหญ่มาวางเอาไว้ด้วย กินอิ่มแล้วก็นอน เด็กจริงๆเลยไอ้คนนี้ ใช้นิ้วจิ้มแก้มป่องของคนนอนหลับตาพริ้ม เปลือกตาสีอ่อน ปิดดวงตาคู่สวยจนสนิท ผมใช้นิ้วลากลงบนจมูกโด่งรั้งเบาๆ ก็จะลองกางมือออกเพื่อวัดขนาดหน้าของคนหลับดู หน้าเล็กเท่ามือเลยเฮ้ยหน้าหมั่นไส้ อดใจไม่ไหวเลยทามือลงไปบนหน้าคนหลับเพื่อแก้แค้น คนโดนรบกวนก็เหมือนจะเริ่มรู้สึกตัว เจ้าตัวหันหน้าหนีก่อนคลางอืออาออกมา ส่วนคนแกล้งอย่างผมก็รีบกลับมานั่งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เผื่อว่าเจ้าตัวตื่นขึ้นมาจะได้บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้ยหนาว เออเออเออแป๊บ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 แต่คนที่คิดว่าจะตื่นยังคงหลับตานิ่ง เจ้าตัวพูดออกมาอย่างแผ่วเบา เหมือนกับยกมือขึ้นกอดอกของตัวเองเอาไว้ พอได้ยินแบบนั้น ผมก็เลยลุกขึ้นไปเพิ่มอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ แวะเข้าห้องไปหยิบผ้าห่มผืนเล็ก ในตู้มาห่มให้ด้วยเลย กางผ้าห่มออกสะบัดเบาๆเพื่อไล่ฝุ่น ก่อนจะคลุมตัวให้คนที่นอนหลับไม่รู้เรื่องอยู่ แต่แล้วจังหวะที่กำลังจะวางผ้าลงบนอกน้อง คนนอนหลับก็ยกมือขึ้นมาจับแขนของผมเอาไว้ ทั้งยังบ่นพึมพำเรียกผมว่าพ่ออีกด้วย คิดถึงพ่อมากเลยสินะเนี่ย พ่อ พ่อ นอนนะครับคนดี ไหนๆก็กลายเป็นพ่อในความฝันของน้องไปแล้ว ผมเลยทิ้งตัวนั่งลงบนพื้นข้างๆโซฟาปล่อยแขนให้เจ้าตัวเล็กกอดเอาไว้ไม่ได้ดึงออก ใช้มืออีกข้างลูบหัวน้อง เพื่อให้เจ้าแก๊สนอนหลับลึกกว่าเดิม คนโดนลูบหัวยังคงละเมอเรียกพ่ออยู่สักพัก ก็จะเริ่มพึมพำฟังไม่เป็นคำแล้วนิ่งเงียบไป ส่วนผมที่พลังงานร่างกายเริ่มหมดลง ก็เลยใช้แขนข้างที่ว่าง วางพาดบนโซฟา ซุกหน้าลงบนแขนตัวเองเพื่อนอน ตั้งใจจะหลับเอาแรงสักหน่อย ไม่ได้คิดจะหลับจริงจังอะไรหรอกนะ เลยไม่ได้ลุกขึ้นไปนอนดีๆ ผมตื่นในตอนที่รู้สึกถึงลมอุ่นๆ เป่าลดบนใบหน้า จึงค่อยๆเปิดเปลือกตาที่แสนหนักอึ้ง กระพริบตาสองสามครั้ง เพื่อปรับความคุ้นชิน และสิ่งแรกที่ได้เห็นหลังจากทุกอย่างถูกปรับจนชัดเจนแล้ว คือใบหน้าเล็กเท่าฝ่ามือของคนที่นอนหลับอยู่บนโซฟา ลมอุ่นร้อนที่ปลุกผมให้ตื่น คือลมหายใจของเขา ปากอิ่มเผยอขึ้นจนเห็นฟันกระต่ายซี่ใหญ่อยู่ห่างไปจากตรงหน้าผมไม่ถึงคืบเลยด้วยซ้ำ ดวงตาคู่สวยยังคงปิดสนิทไม่มีความเคลื่อนไหว แต่จากหัวใจของผมที่ตอนนี้สั่นไหว จนแทบจะทะลุออกจากอก เร็วกว่าความคิดทั้งหมดในสมองคือการที่ผมเลื่อนหน้าเข้าไปจนปลายจมูกชนกับแก้ม กดริมฝีปากลงบนเรียวปากอิ่มอย่างเผลอตัว ลมหายใจอุ่นของอีกคน เป่ารดลงบนซี่แก้มจนขนอ่อนลุก ผมหลับตาลงในช่วงวินาทีนั้น แล้วส่งลิ้นแทรกผ่านรอยแยกของริมฝีปากอิ่ม ที่เผยออยู่เข้าไปทักทายกับฟันกระต่ายซี่สวย พี่หมอ เออ แก๊ส กลั้นหายใจอย่างอัตโนมัติ เมื่อคนที่นอนหลับอยู่ลืมตาขึ้นมา หัวใจในตอนนั้นร่วงหล่นลงไปอยู่ที่ปลายเท้า เสียงแหบของคนที่เพิ่งตื่น กับดวงตากลมมีแววสับสน กับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมเองก็ไม่ต่างกันเลย เราสองคนยังคงอยู่ในท่าทางประหลาดนั้น เพียงแต่ผมถอยห่างออกจากน้องออกมาได้สองคืบแล้ว ไม่กล้าขยับมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เราสองคนจ้องตากันอยู่เกือบนาที ก่อนที่คนตรงหน้าจะเป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน พี่ พี่ทำอะไรเราอะ ขอ ขอโทษเออ คำพูดของผมถูกกลืนหายไปกับริมฝีปากอิ่มที่กดทับลงมา เจ้าตัวแช่ค้างเอาไว้เหมือนใจและร่างกายของผม ที่ค้างตึงไปในตอนนี้ รู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตจนชาว่าตั้งแต่หัวถึงปลายเท้า รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่คนบนโซฟากำลังถอนริมฝีปากห่างออกไป เป็นในตอนนั้นเองที่ผมดันตัวขึ้นไปบนโซฟา คล่อมทับร่างเล็กที่นอนอยู่ก่อนแล้ว โฉกปากลงบนปากอิ่ม อย่าไม่คิดจะพูดอะไรอีก บทเบียดดูดเม้มอย่างคนเอาแต่ใจ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio